ในพุทธศาสนาเนี่ย ใช่ว่าทุกอย่างอยู่ที่ใจ ที่ใจเรา ทีนี้ถ้าเราทำอะไรขึ้นมา มันส่งเสริมกำลังใจเนี่ย สิ่งนี้เป็นสิ่งที่ถูกต้อง โดยเฉพาะ เราระลึกถึงสิ่งใดเนี่ย ทำให้บาปให้อกุศล ต่างๆมันไม่เกิดขึ้นในจิตใจ เป็นสิ่งที่ดี เป็นสิ่งที่เป็นมงคลทั้งการที่แจก TARA นี่ก็ดี จะระลึกถึงพระโพธิสัตว์ระลึกถึง TARA ต่างๆเนี่ย ให้นึกถึงพระพุทธธรรมพระสงฆ์พระรัตนตรัย ก็คิดว่ามีประโยชน์
รางวัลนี้น่าจะเป็นจุดส่งเสริมที่จะทำให้เรามีพลังงานมากขึ้นที่จะขับเคลื่อนในการใช้ความเมตตาในการทำงานต่อไป แล้วก็พยายามที่จะมองหาคนรอบตัวของเรานะคะ มีความมั่นใจมากขึ้น ในการที่จะใช้ความเมตตาในการทำงาน แล้วก็ถ่ายทอดความรู้สึกหรือว่าความคิดนี้ไปสู่คนอื่นๆ ให้ใช้แนวคิดนี้ในการทำงานค่ะ
ก็เป็นกำลังใจกับคุณแม่ด้วยว่า เราทำดีไว้ มีคนเห็นเราแล้ว แต่ก็ไม่ได้คิดว่าในสิ่งที่เราทำดีไม่ต้องการให้คนเห็นไม่ใช่อย่างนั้นเราไม่ต้องการเลยนะคะ
อยากจะใช้ธรรมะเนี่ย เป็นแนวทางให้ทุกคนใช้ธรรมะเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตต่อไปนะครับผมว่าเป็นสิ่งสำคัญมากรางวัลอาจจะเป็นเครื่องบ่งบอกว่าการทำความดีโดยที่เราไม่ต้องหวังเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญ นะครับ การทำความดีใดๆก็ตามเนี่ยถ้าเรา มุ่งมั่นที่จะทำความดีแล้วทำโดยไม่หวังเนี่ย แล้วความดีก็บังเกิดขึ้นทันทีที่เราทำอยู่แล้วนะครับ นะฮะไม่ว่าจะได้รับรางวัลหรือไม่รางวัลเนี่ย ขอให้เราตั้งมั่นในการทำความดีต่อไปอันนี้จะเป็นสิ่งสำคัญที่สุดนะครับน่าจะเป็นรางวัลที่ดีที่สุดสำหรับทุกคนที่ ทำความดีและมุ่งมั่นทำความดีเรามีอะไรที่มากเรามีอะไรที่เห็นคนอื่นมีความทุกข์เนี่ยเราเริ่มที่ตัวเรากับคนใกล้ตัวเราก่อนสมาชิกครอบครัวเราก่อน แล้วจาก สมาชิกครอบครัวไปถึงเพื่อนที่เรารู้จักคนที่เรารู้จัก แล้วจะค่อยๆเริ่ม จิตอาสาจะค่อยๆพัฒนาไปสู่สังคมที่เราอยู่แล้วสุดท้ายเราก็จะมีความเมตตากรุณากับเพื่อนมนุษย์ทุกคนโดยที่เราไม่เลือก นี่จะเป็นสิ่งสูงสุดที่จะทำให้เราอยากทำโดยไม่ต้องรู้สึกว่าเป็นเรื่องยากลำบากนะครับถ้าเราเริ่มจากเนี้ยได้เนี่ยจากจิตใจที่เราอยากช่วยเพื่อนมนุษย์เนี่ยครับ
โดเรโซฮา โอมตาเรตุตาเรโดเรโซ ฮา。